สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.tp นะคะ วันนี้ก็มาเตรียมงานขึ้นบ้านใหม่พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ขึ้นบ้านใหม่ ก็เลยวันนี้ทั้งวันนะคะ เตรียมงาน แต่เราก็ไปบ้างกลับมาบ้านบ้างอย่างนี้แหละ บ้านใกล้กันก็นิดเดียวเอง ไม่ถึง 50 เมตรนะคะ บ้านน้องสะใภ้นะคะ บ้านน้องสะใภ้เขาเตรียมงานขึ้นบ้านใหม่ตรงนี้ ที่จริงบ้านก็เสร็จนานแล้ว แต่ว่าเขายังไม่ได้ทำบุญบ้านสักที ก็เลยเพิ่งมาทำ จะเพิ่งมาทำนี่แหละนะคะ ตรงนี้ก็บริเวณนะคะ บริเวณบ้านเนาะ ที่หน้าบ้านก็มีแต่ต้นกะเพราทั้งนั้น ตรงนี้ก็ในสวนนะคะ ในสวน สวนหลังบ้านนะคะ สวนหลังบ้านของบ้านของน้องสะใภ้นะคะ ก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ก็มีต้นหลายๆต้นนะ ต้นไม้ ตรงนี้ก็ลังสาดนะคะ มีต้นลังสาดอะโวคาโดนะคะ แล้วต้นมะนาว มีเยอะแยะ มีต้นไผ่ด้วยนะคะ มีไผ่ด้วย ข้างล่างก็คือด้านหลังบ้านของเขาเนาะ บ้าน มีมะเขือพวงนะคะ ตรงนี้มีเยอะแยะ มีต้นมะเฟือง ตรงนี้ก็ต้นมะเฟือง มีบอนด้วย บอนที่มีนี่ก็ต้นมะนาวนะคะ ในสวนหลังบ้าน ตรงนี้ก็บ้านเขาก็ติดๆกันนะคะ บ้านเขาติดกัน บ้านหลายหลัง ที่นี่ก็ที่มันแคบๆนะ บ้านเขาจะไม่กว้าง ที่บ้านก็พอมีไว้ปลูกผักไว้กินบ้างอย่างเงี้ย ในสวนแต่บ้านของน้องสะใภ้ก็กว้างอยู่นะคะ กว้างอยู่ กว้างพอสมควรนะคะ นี่ก็ต้นมะม่วงนะคะ มะม่วงเบา อันนี้ก็งานพิธีที่เราเตรียมจัดเอาไว้ในบ้านนะคะ ในบ้านเนาะ ตรงนี้เป็นข้างในบ้านที่เป็นที่เราเตรียมไว้พรุ่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็หลังบ้าน หลังบ้านแต่เป็นทางทิศตะวันออกนะคะ ตรงนี้ นี่ก็ตอนเย็นๆแล้วเพิ่งมาถ่ายทำเนาะ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูว่าวันนี้ครูพัฒน์ไปไหนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีเวลาว่างๆสักเท่าไหร่ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวงานนู่นงานนี่มีหลายอย่าง แล้วก็ไปดูพี่สาวด้วยที่ไม่สบายนะคะ ตรงนี้ก็ข้างบ้าน บ้านเพื่อน เพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้ก็บ้านเพื่อนบ้าน ก็จะให้ดูรอบๆบริเวณบ้านนะคะ รอบๆบริเวณในสวนนะคะ เพื่อจะได้เห็นบริเวณบ้านว่ามีอะไรบ้าง ตรงไหนเป็นยังไงอย่างเงี้ย มีต้นไม้ตั้งหลายอย่าง ส่วนมากก็จะเป็นของกินของใช้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นของต้นไม้ที่เป็นผลไม้ นี่ก็มีผักนะคะ มีผักผลไม้ทั้งนั้นเลย ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะให้เพื่อนๆได้ดู ตรงนี้ก็อีกแล้วกลับมาอีกทีในบริเวณในบ้านนะคะ ในบ้าน พอดีการตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อคลิปก็กลับไปกลับมานะคะ อย่าเวียนหัวก็แล้วกันเนาะ อย่าเวียนหัว เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็คือ นี่ขนมเทียน ขนมที่เขาทำไว้ทำบุญพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้พรุ่งนี้เขาก็จะทำขนมจีนนะคะ ทำขนมจีนน้ำยาป่า เห็นว่านะ น้ำยาป่า ก็น้องสะใภ้เขาก็เป็นคนทำ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านที่เขามาช่วยกันทำ เราก็ไม่ให้ดูหน้าเขาหรอกเนาะ บอกว่าขอถ่ายทำหน่อย แต่ให้ดูแค่มือนะคะ ไม่ให้ดูหน้า ว่างี้ <laughs> ก็เลยไม่กล้าเอาหน้าเขาออกเนาะ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะออกสื่อเท่าไหร่ไงเนาะ ก็ไม่ใช่ใครอื่นหรอก น้องสะใภ้บ้าง หลานๆบ้างอย่างเงี้ย เขามาช่วยกันทำนะคะ ตรงนี้ก็เขาจะทำน้ำยาป่านะคะ ก็เตรียมไว้พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ถึงจะทำนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้การติดตามและมาชมนะคะ มาชมคลิปของครูภัทรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ